กาสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเฮาทุกคนนะมื้อนี้ข้าพเจ้า สิพาพี่น้องเฮาทุกคนนะมาเบิ่ง เข้านาโตที่แล้วข้าพเจ้ามาปลูกนะจะเป็นตัวนี้นะพี่น้อง มื้อนี้ก็พาลูกสาวกับเมียมาเบิ่งเข้านาตัวนี้นะ เข้านาตัวนี้นี่เฮาจะบ่ได้เอาเนาะเฮามีแต่เฮาปลูกเป็นแนวพันธุ์เนาะ หลังจากประมาณ1เดือนครึ่งเขาสิเอามาใส่นะ ตัวที่เข้านาตีนะเป็นล็อกเป็นล็อกแบบนี้เขาเอาลูกไถๆนะพี่น้องมันเป็นแบบนี้เนาะ ก็ช่วยกดติดตามนะหรือว่ากดไลค์กดแชร์นะพี่น้อง โอ้ยอยู่ กาเขาใหญ่แล้วเขา หนานะที่เขาปลูกใช่แล้ว มันก็ประมาณนี้ ตัวนี้แล้วเขาซี เอาออกมาปลูกใส่ตัวนาตัวนั้นตัวที่เป็นล็อกเป็นล็อกแบบนี้พี่น้อง เขาปลูกแบบนี้เขายังบ่ได้เอาเถื่อเนาะเขาต้อง เอานะ ตัวนี้มาปลูกใส่ นาตัวที่เป็นล็อกตัวนี้แต่ยังบ่ได้น้ำเถื่อฝนบ่มาเนาะ บ่ได้น้ำเถื่อ เบิ่งธรรมชาติบ้านเฮานี่พี่น้อง โอ้เริ่มงามแล้วพี่น้อง ก้าเนาะอันนี้ภาษาลาวเขาว่าปลูกก้าเนาะพี่น้อง โอ้มื้อนี้หล่นพักแห้งนะพี่น้อง อากาศเย็นๆสบายพี่น้องเอ้ยมาอยู่กินข้าวอยู่ให้อยู่นานี่มันแซ่บนะพี่น้องกินอย่างก็แซ่บหมด แบบนี้เนาะ ตัวนี้นี่เราเอาจะบ่เอาเนาะพี่น้อง ถ้าว่าเราตัวก้าตัวนี้ถ้าว่าเรา รอท้าใหญ่ประมาณ1เดือนนะพี่น้องแล้ว เราก็ถอนแบบนี้นะเราก็เอาออก <coughs> เอาออกแบบนี้เนาะ เอาออกแบบนี้แล้วเราสิ เอาถ้าว่ามีน้ำเนาะ โตที่เป็นล็อกเป็นล็อกแบบนี้ถ้าว่ามีน้ำแล้วเราเอารถไถมา ปรับให้มันเพี้ยนเนาะมันเสมอกันแล้วเราก็เอา กาตัวนี้เนาะมาปลูก เนาะปลูกให้มันหมดเนาะ ตัวนี้เรายังบ่เอาเนาะกาตัวนี้เราปลูก เป็นแนวพันธุ์ซื่อๆนะพี่น้องตัวนี้จะปลูกเป็นแนวพันธุ์ซื่อๆยังบ่ได้เอานะตัวนี้พี่น้อง นาของเรานี่มีประมาณ1 เฮกตาร์เนาะแต่แนวพันธุ์ที่เราปลูก ตัวนี้เราปลูกเป็น2ล็อกนะพี่น้อง ตะวัน มา เราต่อมาเกี่ยวต่อตั้งมา
มูหามา
ไป อย่ามานี่ อากาศเย็นสบายนะพี่น้อง เลย ไงเขาเรียกแล้ว
ชิมั่วแล้วชินาย
มันนี่อากาศเย็นพี่น้อง อู้อู้อู้ <laughs> มื้อนี้ อากาศเย็นนะ
Chẳng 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 có chụp nó hả? Ồ, tổ nè.
มื้อนี้นี่ มันกินข้าวอยู่นาเนาะแล้วก็มาเบิ่ง ข้าวนาตัวนี้ตัวนี้เขาปลูกได้ประมาณ2 อาทิตย์แล้วเนาะพี่น้อง2 อาทิตย์แล้วใหญ่ประมาณนี้ก็เติมอีก2 อาทิตย์เนาะ1 เดือนกับ15 มื้อเนาะพี่น้องเราก็เอามาปลูกแล้ว ตัวที่ไทยตัวนี้จะเป็นนาของข้าพเจ้าเลยเนาะพี่น้อง ก็มีแต่ รอท้าฝนตกมีน้ำเราสิมา ปลูกเนาะ ประมาณนี้มีแม่นหมดเนาะ แต่ข้าวนาตัวนี้มันบ่ได้ถ้าว่าบ่มีฝนตกนี่มันจะบ่ได้น้ำพี่น้อง ปีแล้วนี่บ่ได้เกี่ยวจับเป่าเลย เฮ็ดไป1 ปีเสียแล้วล่ะเนาะบ่ได้จับเป่า ลงปีนี้ถ้าว่าฝนตกก็สิได้เกี่ยวอยู่เนาะ
Đó mình tụi mình xem nó mò nó.
เอาเข้า มันจะเป็นข้าวเปียกนะพี่น้อง ข้าวเปียกบ้านนอก
Mất tay mò, mất nó mò cho kia nó.
ก็เป็นประมาณนี้ แหละ นะพี่น้อง
Ê, kia lúc phát được rồi mình thấy nó.
นะ
Ôi, tao còn kinh sắp là. Mà lúc ấy cho lúc phát nó cũng có tụi mình thấy nó.
จะมันกิน จริงๆนะ
Ừ.
Nhà nó giao ấy.
Có nhìn nó ráo lò.
Ừ.
Ừ, hay một con nó.
Mẹ của chị cho cô nó.
Muốn nhìn chị lại.
Đâu là mà.
Chỉ chun chỉ thôi.
Ờ, chưa có nó chủ chỉ tao nhẹ mắt nó. Đâu đâu cho mà.
Đó thì tôi nhiều mới nào.
Thế nhẹ lò. <laughs>
Trời.
Ừ.
Dạ, mắt nào đây nó tỏ cá mà.
À.
Mẹ.
Nó lâu, nó mà mình xài có trả tiền rồi nè. Ừ.
Ừ. Rất là hiện làตัวผ้า เป็นน้องมักกิน กะปิเนาะจำกันนะ มักเผ็ดเพื่อน สุดยอดเลย
Có chuyện gì hay một con mà.
สุดยอดเลย
มึงบอกกินน้ำ
Ừ.
มึง
你看那么，
Biết lau. Ừ. Ừ.
มาหลังน้ำกันเราแล้ว
Nó mà cho nó có chả.
那毛是。
Ừ. Nó mà. Ừ.
那来。
Ừ. Ồ, cái sắp rồi. Tao mẹ mẹ nó khóc rồi đó. Ừ. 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 Không qua. Ừ. Nó chắc điện à? Rau. Rau tà. Nó chuẩn nó. Ừ. Ừ. Cá sắp rồi. Ôi dồi. Ừ.
那让毛弄盖。
Mua có tiền mỏ tan cho nó.
Ừ.
น้องไก่ฮะ
Ừ.
<laughs> ก็เจ๊เช็ดจ๋าซะ
À.
ก็เช็ดจ๋า Ừ. Mà chưa nằm mà chưa nè nè
Ừ.
chỉ cho nông sao
Chị ha. Nó cho cái gì nó có tay được nó có tay hả?
chỉ cho như á sao. Ừ. Là à dạพี่น้อง
Thiên không thiên không.
ไม่ได้มากินข้าวอยู่นานนี้มัน อากาศเย็นสบายนะพี่น้องนะ ลมพัดแห้งเนาะ นอนตัวเต้นมาโอ้โจล้อเตาเสียเกินก่อนนะพี่นะ
Ừ. À.
คงได้นอนแล้วล่ะพี่น้องละ
Ừ, có ừ.
นอน แป๊บหนึ่งค่อยเมื่อบ้านนะพี่น้อง เปื้อลาดเจอ
Ừ, nó cũng đi tên thôi.
ตัวนี้นี่ <coughs> ประมาณ1 เดือนกับ15 มื้อเนาะพี่น้องเราจึง จะเอามาปลูกได้นะพี่น้อง มันจะมีหลายวิธีเฮ็ดเนาะ สำหรับข้าวนาตัวนี้มันจะมีหลายวิธี บ้านเฮานี่ส่วนแรกเขาจะเห็นแบบนี้เนาะ แต่มันก็มีวิธีหนึ่งเนาะแบบว่าเราเอา รถไถมาไถแล้วเนาะ แล้วเราปล่อยน้ำแล้วก็ไถหมดเนาะแล้วก็ เอาตัวนี้มาโยนใส่เนาะมันจะ บ่ได้เฮ็ดแบบนี้มันจะต่างตัวนี้เนาะ แต่บ้านเฮาเฮ็ดแบบนี้เนาะพี่น้อง โอ้ อากาศเย็นเนาะตะวันเขานอนหมดแล้ว เย็นสบายสุดเลย เดี๋ยวนี้หน่อไม้ก็เริ่ม มีหน่อไม้แล้วพี่น้อง นี่ฟักนี่เขาจะก็ปลูกแล้วเขาหนาเนาะฟักนี่มันได้น้ำพี่น้อง ฟักนี่ก็ปลูกแล้วแต่ฟักทางฟักเฮานี่เขาจะยังไม่ได้ปลูกนะเพราะว่าฝนบ่ตกบ่มีน้ำนะพี่น้อง แต่ฟักนี่มีน้ำเขาจะปลูกแล้วเขาหนา น้ำตัวนี้มันเขาเจ้าไถนาเนาะ เขาจะปล่อยน้ำลงห้วยตัวนี้นะมันจึงเรื่องแบบนี้ ตัวนี้ปลากั้งก็มีอยู่นะพี่น้อง นี่ปลากั้งอีพุ่นนะเห็นบ่ ตัวใหญ่นี่ ตัวใหญ่ซ้ำนี้พี่น้อง ปลากั้งนะ ใหญ่ซ้ำนี้ ใบตัวนี้เขาก็เอาไปจำลาบกินเนาะสุดยอดเลยตัวนี้พี่น้อง ใบตัวนี้ เคยกินป่ะพี่น้อง ตัวนี้เขาเอาไปจำลาบกินให้สุดยอดเลยหรือว่ากินใส่ปลาทูเนาะพี่น้อง สุดยอด ไปป้า ป้า ไป โอ้นกเห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่นก ป้านกใหญ่พี่น้อง นกใหญ่นก อยู่ โอ้มีนกเนาะพี่น้อง